นักฟุตบอลเอเชียคนแรกคนแรกๆเลยที่ไปเล่นฟุตบอลอาชีพที่เยอรมัน บุนเดสลีกาพูดอย่างภาษาชาวบ้านว่าเขามองว่าแม่งเป็นหมูอ่ะรุ่นดรีมทีมเนี่ยที่เขาเริ่มแข็งแกร่งพวกซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองตะวันศรีปานดุสิตเฉลิมแสนเจชนาทิพย์ธีรทรธนบูรณ์ นฤบดินทร์ในชุดเนี้ยนะที่ว่ากันว่าเป็นพวก ยังดัด ปีนั้นไทยแพ้สามนัดชนะหนึ่งนัด ได้สองคะแนน บวยของกลุ่มสมัยนั้นเนี่ย ชนะนี่ได้สองคะแนน
ได้สองแต้ม
ได้สองแต้ม เดี๋ยวนี้มันสามแต้ม
ใช่เสมอ
เสมอแต้มหนึ่งแพ้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต้มนะไทยก็บวยของกลุ่ม ฮ่องกงนะเป็นแชมป์นะรู้สึกว่าจะชนะคือเขาแข่งพบกันหมดเขาห้าทีมเนี่ยเขาแข่งพบกันหมดทีมหนึ่งแข่งสี่นัด แข่งสี่นัดสี่นัดนะพบกันหมดแล้วก็เอาที่หนึ่งที่สองมาชิงชนะเลิศกันอีกทีหนึ่ง ฮ่องกงเนี่ยเป็นแชมป์จำได้นะเพราะว่านัดชิงชนะเลิศผมก็ไปดูเขาชนะสิงคโปร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ นะโอ้ยวันนั้นที่ไปดูนัดชิงชนะเลิศนี่คนสิงคโปร์นี่เต็มสนาม ฮ่องกงเป็นแชมป์ก็ไปเจอกับอีกสามกลุ่มอะนะครับผมจำได้ก็จะมีฮ่องกงมีเกาหลีเกาหลีเนี่ยไปชนะอิสราเอลจำได้ว่าปีนั้นอะเกาหลีเนี่ยไปชนะอิสราเอลคือคือก่อนหน้านั้นนี่เกาหลีก็ไม่ใช่ว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งอะไรมากนะ แต่พอยุคนั้นเนี่ย เริ่มจะเป็นจุดเริ่มที่เกาหลีเริ่มจะเก่ง ชนะอิสราเอลซึ่งอิสราเอลตอนนั้นต้องถือว่าเป็นมหาอำนาจ ลูกหนังของเอเชียเลย นะ เกาหลีถ้าบอกชื่อมาเนี่ยจะมีตอนนั้นกำลังขึ้นแล้วเขามี ดาราเอเชีย ผมว่าถ้าแฟนบอล รุ่นสักสี่สิบอ่ะน่าจะน่าจะน่าจะรู้จักชาบุญกวน เคยได้ยินนะชาบุญกวนตอนหลังก็มาเป็นผู้จัดการทีมชาติเกาหลีใต้ที่พาเกาหลีไปบอลโลกที่แอฟริกาเมื่อเมื่อเมื่อปีอะไรสองพัน สองพันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะชาบุญกวนที่ดังมากนะตอนนั้นเป็นดาราเอเชีย น่าจะเป็น นักฟุตบอลเอเชียคนแรกคนแรกๆเลย ที่ ไปเล่น ฟุตบอลอาชีพที่เยอรมันบุนเดสลีกา เล่นทีมไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต อันนี้ก็เป็น นักบอลขวัญใจผมเลยอะนะชาบุญกวน แข็งแกร่งยิงประตูดี นะเกาหลีก็เริ่มขึ้นมาแล้ว นะ จำได้ว่าจะมีฮ่องกงเกาหลีคูเวตซึ่งตอนนั้นเนี่ยคูเวตเนี่ยก็เป็นทีมแข็งนะเป็นทีมแข็งคูเวตเนี่ยก็คือโซนตะวันออกตะวันออกกลางนะ คูเวตนี่จริงๆฟุตบอลเขาดีมากนะ แต่ เขาไปโดนเรื่อง สงครามการเมือง นะไอ้สงครามอ่าวเปอร์เซียอะไรก็ทำให้ฟุตบอลเขา ไม่พัฒนาล้าหลังไปแต่เมื่อก่อนนี้เขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งก็เป็นทีมหนึ่งที่ไปบอลโลกมา แล้วก็อิหร่าน อิหร่านตอนนั้นเก่งละอิหร่านนี่เก่งละ นะรู้สึกจะเป็นสี่ทีมเอเชียนะก็คือเกาหลีฮ่องกงคูเวตอิหร่าน นะครับสี่ทีมเอเชียที่เป็นตัวแทนเอเชียนะครับที่จะต้องมาแข่ง ก็มาแข่งพบกันหมดไปเจอกับออสเตรเลียที่เป็นแชมป์ของโซนโอเชียเนีย ห้าทีมเนี่ยเขาก็มาแข่งแบบเย่าเยือนพบกันหมด เพื่อหาหนึ่งทีมตัวแทนเนี่ยไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดที่อาร์เจนตินา ซึ่งปีนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่คิดว่าน่าจะจำไม่ผิดอ่ะ ก็คืออิหร่าน ได้ไป คือฮ่องกงเนี่ยขนาดตอนนั้นเนี่ยเขามาเล่นในกลุ่มเราเนี่ยว่าเขาเป็นทีมแข็งๆอ่ะนะ เป็นนักบอลอาชีพยังสู้ เกาหลี คูเวตอิหร่านพวกนี้ไม่ได้เลย ไปเล่นรอบไปเล่นรอบสองเนี่ยบ๊วยสุดในสาย ผมว่ายุคนั้นน่ะเป็นยุคที่เริ่มเปลี่ยนถ่ายฟุตบอลที่มันเปลี่ยนแปลงคือเมื่อก่อนเนี่ยทีมเอเชียที่จะไปฟุตบอลโลกเนี่ย โลกของฟุตบอลน่ะยังไม่ค่อยยอมรับทีมเอเชียเท่าไหร่ เขาก็ยังมองว่าทีมเอเชียนี่เป็นเป็นหมูอ่ะเอาเอาเราพูดอย่างภาษาชาวบ้านเราเขามองว่าแม่งเป็นหมูอ่ะนะจนจนตอนหลังก็ค่อยๆพัฒนาเพราะเกาหลีเนี่ยผมจำได้ว่า หลังจากที่เขา ปีนั้นเขาไม่ได้ไปอ่ะ เขายังต้องใช้เวลาอีก ผมว่าน่าจะอีกสองครั้งหรือหรือหรือ อีกฟุตบอลโลกอีกสองสมัยอ่ะ ถึงจะได้ไปฟุตบอลโลก คือตอนหลังเมื่อมันมีการเพิ่มทีมมากขึ้น นะ เขาเพิ่มสิบหกทีม สิบหกทีมเนี่ยปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนี่ที่อาร์เจนตินารู้สึกว่าอาร์เจนตินาจะเป็นแชมป์ชนะฮอลแลนด์แล้วก็ พอฟุตบอลโลกหนึ่งเก้าเจ็ดแปดก็อีกสี่ปีต่อมา ก็มีการเพิ่มทีมเป็น ยี่สิบสี่ทีม นะครับเขาก็ให้โควต้า ทีมเอเชียมากขึ้น ทีมครึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าหนึ่งทีมได้ไปอีกทีมหนึ่งต้องไปเพย์ออฟกับโซนอเมริกาใต้หรือโซนโอเชียเนียแล้วก็เพิ่มเป็น สองทีมครึ่ง ถึงตอนนี้รู้สึกทีม ทีมทีมเอเชียก็ได้ยังจะเป็นสองทีมครึ่งอยู่สองทีมครึ่งหรือสามทีมครึ่งอยู่อะตอนนี้นะผมไม่แน่ใจละนะ ทีนี้มาถึงฟุตบอลไทย พอหลังจากปีนั้นมาเนี่ย ทีมไทยก็ มีโอกาสร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกมาตลอดนะ แต่ที่จำได้ความทรงจำที่จำได้เลยก็คือว่า เราไม่เคยใกล้เคียงเลยกับการที่จะไปบอลโลก คือไม่ผ่านรอบคัดเลือกนะแล้วก็แล้วก็ส่วนใหญ่จะตกรอบแรกเพราะว่าพอหลังจากปีปีปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดแล้วเนี่ยเขาก็มีปรับรูปแบบการแข่งขัน บางทีก็แข่งเป็นเหย้าเยือน นะบางทีก็แข่งเป็นเหย้าเยือน บางทีแข่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งแต่เล่นกันสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วประเทศที่เข้ามาร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกมันก็มากขึ้น ทางตะวันออกกลางนะครับก็ประเทศหลายๆประเทศก็ เริ่มหันมาสนใจฟุตบอล ซาอุ ยู เอ อี อิรักนะอิรักจริงๆก็สนใจมานานละแต่ก็ก็เก่งมานานนะแต่เขามีเรื่องของสงคราม นะก็ทำให้ขาดบางช่วงบางตอนไปกาตาร์อย่างบาเลนเนี่ยยังมาทีหลัง ทางฝั่งเอเชียตะวันออกนี่ญี่ปุ่นก็เริ่มพัฒนา แต่ ฟุตบอลไทยก็ยังอยู่ที่เดิมหรืออาจจะถอยหลังไปกว่าเดิม ถ้าผมจำได้ถ้าจำไม่ผิดนะฮะปีที่เราใกล้เคียงกับการไปบอลโลกเนี่ยคือปี สองพันสอง ยุคนั้นเนี่ยปีเตอร์วิทเป็นโค้ชโค้ชชาวอังกฤษเนี่ยเป็นโค้ช แล้วปีนั้นเนี่ยหนึ่งเนี่ยฟุตบอลเราเนี่ยตอนนั้นมันก็เปลี่ยนไทย รุ่นต่อรุ่นรุ่นเก่าๆมาเป็นรุ่นปิยพงศ์ รุ่นปิยพงศ์มาเป็นรุ่นดรีมทีมรุ่นดรีมทีมเนี่ยที่เขาเริ่มแข็งแกร่งนะ พวกซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองตะวันศรีปาน นะดุสิตเฉลิมแสนนะชุดนี้น่าจะรู้จักแล้วแหละนะอีกปัจจัยหนึ่งที่คิดว่ามันมันมันใกล้เคียงกับการไปบอลโลกเพราะว่าปีนั้นน่ะ ญี่ปุ่นกับเกาหลีเขาเป็นเจ้าภาพรู้สึกว่าโควต้าทีมเอเชียจะได้ผมจำไม่ได้ว่าสอง สอง สองทีมครึ่งหรือสามทีมครึ่งอะนะญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยเขาได้สิทธิ์ไปอยู่ละ ไปในฐานะที่เขาเป็นเจ้าภาพก็เหลือแค่ทีมในเอเชียที่จะแข่งขันกันไปทีมไทยปีนั้นก็ถือว่าผลงานไม่เลวนะเพราะว่า ผ่านรอบแรกแล้วเข้าไปถึงรอบคัดเลือกสิบทีมสุดท้าย ซึ่งเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่ม A กลุ่ม B แข่งแบบเหย้าเยือนกลุ่มละ หกทีมน่าจะหกทีมที่หนึ่งของกลุ่มเนี่ยไปเข้ารอบไปไปรอบสุดท้ายไปบอลโลกเลยแล้วที่สองเนี่ยเอามาแข่งขันกัน ไขว้กันนะที่สองเนี่ยเอามา หาทีมชนะอีกหนึ่งทีมเพื่อไปเล่นกับทีมในโซนอเมริกาใต้ ปีนั้นน่าจะเป็นอุรุกวัย ถ้าจำไม่ผิดนะทีมไทยเนี่ยเข้าไปรอบสิบทีมสุดท้ายนะเป็นครั้งแรกในรอบคัดเลือกเราก็ไปอยู่สายซาอุ อิหร่านอิรักบาเลนที่ผมจำได้นะแต่เราก็ยังไม่ผ่านรอบคัดเลือกเพราะพอไปถึงรอบนั้นปุ๊บเราก็สู้ไม่ได้ แล้ว หลังจากนั้นก็คือปี สองพันสิบแปด เราได้นักบอลรุ่นใหม่ รุ่นที่ซิโก้เข้ามาเป็นโค้ชแล้ว สองพัน สองพันสองเนี่ยซิโก้ยังเป็นผู้เล่นอยู่นะ เนี่ยพอสองพันสิบแปดเนี่ยซิโก้มาเป็นโค้ชทีมชาติไทยก็ได้นักบอลสายเลือดใหม่อย่างพวกเจชนาธิปธีรทรธนบูรณ์ นฤบดินทร์ในชุดเนี้ยนะที่ว่ากันว่าเป็นพวก ยังดับปีนั้นเราก็เข้ารอบ สิบสองทีมสุดท้าย เอ่อเราเป็นแชมป์กลุ่ม ตอนรอบแรกรู้สึกเราจะเสมออิรักชนะเวียดนามอะไรเนี่ยนะแล้วก็เป็นแชมป์กลุ่มแล้วเราก็ไป แข่งรอบสองเราก็ไปเจอพวกญี่ปุ่นออสเตรเลีย อิรัก ยู เอ อี อะไรทีมหนึ่งอ่ะอ๋อซาอุ รอบสิบสองทีมสุดท้าย เราก็ยังสู้ไม่ได้อีกซิโก้หลังจากทัวร์นาเมนต์นั้นก็ถูกให้ออกจากโค้ชทีมชาติไทยนะแล้วก็ ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้อันนี้คือความทรงจำของฟุตบอลไทยกับฟุตบอลโลกซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีหรือจะต้องผ่านอีกกี่รุ่น เราถึงจะมีโอกาสที่ จะไปฟุตบอลโลกอันนี้ก็เป็น คุยกันนะคุยกันเล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับ ฟุตบอลไทยในฟุตบอลโลกในความทรงจำที่เราเห็นมานะครับ ก็เดือนหน้าทีมไทยก็จะไปแข่งฟุตบอลโลกที่ ยู เอ อี เนี่ยนะครับ ก็หวังว่า เราจะมีลุ้นบ้างยังไงฟุตบอลไทยนะครับ อยู่ในสายเลือดผลงานจะยังไง จะแพ้จะชนะเราก็ต้องเชียร์ฟุตบอลไทยนะฮะก็ฝากเชียร์ฟุตบอลไทยกันด้วยนะครับ